หลังจากที่เราตากจนพอดีแล้วนะคะ ก็จะมาทำการแพ็คใส่กล่องนะคะ เพื่อไปแจกเพื่อนๆญาติๆนะคะ อบหลังจากที่ตากพอดีแล้วเรามาทำการอบก่อนนะคะ อบนี่ไม่ได้ใส่น้ำผึ้งไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เป็นการอบในหม้อปิดฝาไว้เฉยๆ เพื่อให้กล้วยเนี่ย เป็นเหงื่อเป็นน้ำต้อยเขาจะออกมานะคะ เหมือนน้ำผึ้งแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จุ่มน้ำผึ้งนะคะ ที่เรียกกล้วยตากอบน้ำผึ้งไม่ได้มีการจุ่มน้ำผึ้งหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ คนที่เป็นเบาหวานหรือว่ากลัวอ้วนสามารถทานได้นะคะ จะเป็นความหวานจากกล้วยจากธรรมชาติจริงๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแพ็คใส่กล่องนะคะ ดังนี้นะคะ
พร้อม พร้อม พร้อมรับประทานได้ ตักได้พร้อมรับประทานได้เราก็จะ
ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็แปะป้ายนิดหนึ่งนะคะ กล้วยตากคุณแม่อบอุ่นนะคะ วิธีการอบจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเอากล้วยใส่ในหม้อ แล้วก็ เว้นที่ตรงกลางนะคะ แล้วเอาน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งใส่ถ้วย ถ้วยเล็กๆมาตั้งตรงกลาง แล้วก็น้ำผึ้งแท้นะคะ ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยงนะคะ น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติตั้งตรงกลางแล้วเราก็ปิดฝา อบไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ กล้วยก็จะเยิ้ม เป็นน้ำต้อยเขาออกมานะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำผึ้ง โดยที่เราไม่ได้จุ่มน้ำผึ้งใดๆทั้งสิ้นค่ะ นี่ก็จะไปฝากเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยนะคะ น้องบีมนะคะ ลูกของอาจารย์เพื่อนกันนะคะ แล้วก็ไปฝากเพื่อนๆอาจารย์ด้วยกันค่ะ นี่เราตากแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ผ่านเตาอบหรือว่าไม่ได้ผ่านเครื่องอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตากโดยตู้อบตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานสะอาด
หมุน
นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องหรรษา channel by น้องใจดีพี่ใจกว้างของเราด้วยนะคะ วันนี้เป็นกล้วยตากค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งนะครับ
ใครพูดอยู่ข้างๆครับ อ๋อ โอเค